สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครัว myfirend ทำอะไรกินคะข้าวผัดปลาแซลมอนนะคะ
เอาแม่
อ่า เราเปิดกระทะเสร็จ อ่า น้ำมันลงไป โอเค อันนี้นะคะก็จะมีต้น อ่า มีหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ แครอท ผักคะน้านะคะ อันนี้กระเทียม อ่า ใส่กระเทียมลงไปอุ๊ยไปอุ๊ย ใส่กระเทียมลงไป <laughs> มีสะดุ้งนิดหน่อย ตกใจใช่ไหมคะ เอามาที่แม่จะค้นเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาต
อ้าว ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็พ่อจ๋าตอกไข่ลงไปให้แม่หน่อย กระเทียมไหม้แล
น้ำมันเยอะเลย
้ว
ปรับมาเป็นตัวสองจุดหนึ่ง
อ้าว ใส่ไข่ลงไป <laughs> น้ำมันกระเด็นเมื่อกี้ทำไมกลัวตกใจ <laughs> อ้าว ผัดไข่ให้สุกสักหน่อยนะคะ ไปค่ะ ก็จะใส่หอมลงไป แล้วปลาใส่ทีหลังนะคะ หอม อ้าว แซลมอน นะคะ ว้าว หอมน่ากินจังเลยเจ๊ <laughs> ดูโดนโดนระเบิดเมื่อกี้สลบเลย <laughs> สลบเลยเหรอลูก โดนระเบิดเมื่อกี้สลบเลยใช่ไหมคะ อ่า แม่ก็จะใส่แครอทกับผักลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวสุกทีหลัง
ได้ได้ต้องไป
ใช่ค่ะพี่เป็นชอบกินแครอทไหมคะ ชอบกินแครอทนะคะ เต็มหม้อแล้วเนี่ยพี่เป็นจะกินหมดหรือเปล่า พี่เป็นจะกินหมดหรือเปล่า ว้าววันนี้เรายังไม่ได้รดน้ำผักเราเลยนะ ร้อนนะเนี่ยแม่ร้อน อ่าพอปลาผักเริ่มสลดหน่อย ก็เอา ยังไม่สุกแป๊บนึงนะคะ พี่เป็นหิวข้าวไหมคะ หิวอ๋อพี่เป็นจะคนไหม ไม่ระเบิดแล้ว <laughs> โอเคโอเคอ่ะสรุปสรุปไปก่อน สุกสักหน่อย ใช่เดี๋ยวจะเอาเครื่องปรุงลงนะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรส แล้วก็มี
ข้าว
ซีอิ๊ว แล้วก็มีซอสหวานนะคะ แม่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะ เพราะว่าไม่ชอบ ชอบใส่ซีอิ๊วดำ ก็ข้าวลงไปเลย
ไม่ ได้ ไม่
ใส่ข้าวลงไป
ไม่ไม่
ผัดชื่อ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 
ไม่ เอา
โดนระเบิดแล้วเหรอ โอ้โหพี่เป็นดูข้าวผัดหนูน่ากินไหมคะ เราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ
นี่ก็สวยแล้ว
แม่ไม่ชอบกินซีอิ๊ว
ไอ ไอ
อ่า แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป พี่เฟรนเขาชอบกินผักอะไรที่มันเป็นสีส้มๆแดงๆ แครอทเนี่ยชอบกิน อะไรคะ อะไรคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ ไม่กินข้าวใช่ไหมไดโนเสาร์ก็เลยว้ายโดนนางฟ้าเสกใช่ไหมคะ อ่า อ้ามโอ้โห อุ้ยไดโนเสาร์โดนนางฟ้าเสกเหรอ อ่ายังมีด้วยเดี๋ยวไดโนเสาร์ไม่มีแรงวิ่งหนีไดโนเสาร์โอ้โหเก่งจังเลย high five หน่อย เย่ bye bye ก่อน เดี๋ยว myfirend ขอตัวไปกินข้าวต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆค่ะ ยิ้มหวานด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ โอเค bye bye